ระบอบทักษิณเขากำลังเลือกให้เรารู้อย่างที่เขาอยากให้รู้ให้เราคิดอย่างที่เขาอยากให้คิด มันไม่มีทางเป็นประชาธิปไตยได้ถ้าสื่อของรัฐยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะฉะนั้นพี่น้องเผด็จการในพรรคการเมืองเผด็จการในสภา เผด็จการในสื่อ ต้องเลิก ออกกฎหมายมาเลยพี่น้อง ห้ามนักการเมือง ออกคัดเอาโฆษณาตัวเองไม่เหมือนทุกวันนี้ไปไหนเห็นแต่รูปญี่ปุ่นเต็มถนนจะบ้าตายอยู่แล้วต้องเลิก ต้องเลิก มีแต่เกาหลีครับพี่น้อง มีแต่เกาหลีเหนือเท่านั้นนะครับ ที่จะเอาผู้นำมาใส่คัดเอาเต็มถนน เลิกสักทีครับ เพราะฉะนั้น เราต้องการระยะเวลาสักผมว่าปีครึ่งก็น่าจะพอ ที่เราจะแก้โครงสร้างเหล่านี้ จากนั้นก็เข้าสู่การเลือกตั้ง ที่ผมเปรียบเทียบไว้ก็คือบอกเข้าไปบอกเฮ้ย ผมถามคุณเถอะพี่น้องด็อกเตอร์นักวิชาการทั้งหลาย ผมถามเขาตรงๆเขาโกรธผมมาก ผมถามว่าคุณปิดตาเหรอ คุณไม่เห็นเลยว่าทักษิณมันเหี้ยคุณเห็นไหม คุณไม่ร่วมกับพวกเราเหรอ ระบอบทักษิณมันทำกับบ้านกับเมือง แล้วถ้าเลือกตั้งต่อไป โดยไม่ปฏิรูป มันก็มายึดมาครองบ้านเมืองเราอีกตรงนี้ต่างหากที่พวกเราที่นี่ต้องการ เราไม่ปฏิเสธเลือกตั้ง แต่เราต้องการจะปฏิรูป เราเหมือนเราเลี้ยงไก่อยู่ในเล้า แล้วเสร็จแล้วพวกเหี้ยเนี่ยมันกัด เล้าเขากัดเล้ากัดตะข่ายเข้ามากินไก่เราหมด ทำไม ควรมาบอกให้เราเอาไก่รุ่นใหม่มาเลี้ยง ก็เหี้ยมันยืนอยู่มันก็กินหมด เราต้องการอุดรูเหล่านี้ อุดรูในเล้าไก่ของเราตะข่ายของเราให้แน่นหนา ให้พรรคการเมืองไม่มีเผด็จการ ให้สื่อไม่ถูกรัฐบาลสั่ง ให้นายกทำงาน ไม่ใช่โผล่หน้าในคัดเอา โผล่หน้ามาหลอกราษฎร ไม่ต้องการสภาให้มีเสรีภาพเสียงข้างน้อยต้องมีเสรีภาพ เราต้องการแค่นี้ผมบอกเขาปากเปียกแบกแฉะ เราต้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เพราะถ้าไม่ปฏิรูปแล้วเลือกตั้งแล้วมันได้เผด็จการ พี่น้องครับ เถียงกันตั้งนานผมถามเขาตรงๆอย่างนี้ ผมถามคุณตรงๆ คุณปฏิเสธ เผด็จการรัฐประหารเนี่ยเพราะอะไร บอกเพราะมันเป็นเผด็จการไม่เคารพสิทธิเสรีภาพราษฎร แล้วคุณดูระบอบทักษิณที่ผ่านมา เคารพสิทธิเสรีภาพราษฎรไหม บอกมีสภา แต่ในสภานั้นเป็นทาสทักษิณหมด300 กว่าคนมีเสียงเดียวแล้วแต่ทักษิณจะสั่ง คุณว่ามันเป็นเผด็จการไหม ถึงจุดแตกหักก็ตอบกันอย่างนี้ฮะ ถ้าการเลือกตั้งของคุณหมายถึงว่า จะเป็นเผด็จการ ก็ช่าง ประชาชนตัดสินแล้ว คำตอบก็คือ ประชาธิปไตยของคุณ ท่านด็อกเตอร์เผด็จการทั้งหลาย ประชาธิปไตยของคุณคือสิทธิของราษฎร ที่จะเลือกเผด็จการอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะครับพี่น้อง เราไม่ต้องการเลือกตั้งแล้วได้เผด็จการใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราต้องการ ยืนไว้พี่น้อง ยืนไว้ เราต้องการประชาธิปไตย ไม่ใช่ต้องการแค่เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เพื่อนำประชาธิปไตยกลับมาให้บ้านในเมืองเรา นี่คือจุดที่เรายืน จากนั้นพี่น้อง หลังจากนั้น การเลือกตั้งก็มีขึ้นได้ แต่การปฏิรูป โครงสร้างราชการงานเมือง ปรับปรุงระบบตำรวจ ปรับปรุงราชการในพื้นที่ ตรงนี้เป็นงานระยะยาว ในปีครึ่งนี้ทำไม่เสร็จแน่นอนแต่จะต้องตั้ง กระบวนการปฏิรูปสังคม เริ่มตั้งแต่ปีครึ่งนี้แล้วก็ยาวไปเบื้องหน้า ดึงประชาชนทั้งหมด ร่วมกันสร้างบ้านสร้างเมือง ผมบอกเขาว่า เขาถามว่าปฏิรูปนี่10 ปีกว่าจะเสร็จแล้วไม่มีเลือกตั้งเหรอ ผมบอกไม่ใช่ มีเลือกตั้งหลังจากปฏิรูปกฎหมาย ไม่ให้เหี้ยมันมุดเข้าเล้าไก่แค่นั้นพอ จากนั้นปฏิรูปบ้านปฏิรูปเมืองเริ่มต้น เดินไปข้างหน้า ยาวเท่าไหร่ก็ต้องทำ จนกว่าจะบรรลุถึงบ้านใหม่เมืองใหม่นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ท่านพี่น้องครับ ผมถามเขาตรงๆเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณเลือกอะไร คุณเลือกอะไร ที่คุณบอกว่าปฏิรูปก็เลือกเลือกตั้งก็เลือกพูดมันไม่ถูกประเด็นไม่หนีไม่เข้าเรื่องประชาชนต้องการอย่างนี้ เขาไม่ต้องการทรราชเลือกตั้งคุณว่าไง ตอบมา นี่คือโจทย์ที่นักวิชาการทั้งหลายต้องตอบ นี่คือโจทย์ ที่พวกจุดเทียน เดินจุดเทียนขอให้เลือกตั้งต้องตอบ เลือกตั้งแล้วได้เผด็จการเลือกตั้งเนี่ยทรราชเลือกตั้งไม่ได้คุณจะเอาเหรอ เห็นในณัฐวุฒิ มันถือเทียนอยู่ในกลุ่มจุดเทียนแล้วเนี่ย ผมเห็นแล้วมา จริงๆนี่พวกเรานะฮะ ต้องบอกไอ้เต้น มึงมีแต่เทียนนี่ยังไม่พอเดี๋ยวจะเอายางรถยนต์ไปให้ จะได้เผาบ้านเผาเมืองอีกเหมือนอย่างที่มึงเคยเผา จะเอายางรถยนต์ไปให้ จะเอาขวดใส่น้ำมัน ไปให้คนละลิตร นั่นละ อย่ามาดัดจริตจุดเทียน อย่ามาดัดจริตพวกมึงนั่นละตัวรุนแรงตัวหนักบ้านหนักเมือง ที่มาอยู่นี่เพราะเราไม่ต้องการเห็นอย่างนี้อีกใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น ยืนยันครับ ยืนยันพี่น้อง ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเอาอนาคตมาให้บ้านให้เมืองให้ลูกให้หลาน บ้านเมืองเราต่อไปนี้ คนเหี้ยต้องมุดเข้าสู่มุมมืด ไม่ใช่มายืนเป็นเจ้าเข้าของบ้านเมืองนี่คือสิ่งที่เราต้องการ โอเคครับ ถึงเวลาเคารพธงชาติพร้อมกัน เชิญ
ปรบมือจะให้อาจารย์แก้วสรร อติโพธิพี่น้อง